ดีดี้พาไปดูอาชีพเสริมของชาวสวนยางพาราที่จังหวัดสุราษฎร์ธานีเขาใช้เวลาว่างหลังจากกรีดยางเสร็จนะคะมาจะตั้งชมรมบอนไซเงินล้าน เป็นไม้ประดับทรงสวยราคาดีที่สำคัญแต่ละต้น มีเอกลักษณ์เฉพาะตัวไม่ซ้ำใคร ว่าแต่จะจริงอย่างที่ดีดี้พูดหรือเปล่าต้องไปพิสูจน์ด้วยภาพนี้กันค่ะ บอนไซฟอร์มแปลกแต่สวยลักษณะต้นเจริญงอกงามเลื้อยลงสู่พื้นดินอย่างนี้คุณผู้ชมเห็นไหมคะนี่กลายเป็นบอนไซที่มีเอกลักษณ์โดดเด่นเฉพาะตัวการันตีด้วยรางวัลชนะเลิศถูกนำมาตั้งโชว์ไว้ภายในอาณาจักรบอนไซเงินล้านที่ตรงนี้นะคะรวบรวมบอนไซมากกว่า200ต้นจนล่าสุดเนี่ยถูกก่อตั้งขึ้นมาเป็นชมรมคนรักบอนไซดอนทูบพิกัดอยู่ที่ตำบลคันธุลีอำเภอท่าชนะจังหวัดสุราษฎร์ธานี เราไปเจอคุณสมนึกใหม่ซ่อนนะคะอายุ 53 ปีเป็นชาวจังหวัดสุราษฎร์ธานีก็เล่าถึงจุดเริ่มต้นของการก่อตั้งชมรมคนรักบอนไซดอนทูบนะคะว่าคือถ้าย้อนไปเมื่อ 30 ปีก่อนเนี่ยตอนนั้นเป็นทหารเกณฑ์วันหนึ่งเนี่ยหัวหน้าได้ให้เข้าไปทำความสะอาดที่ห้องสมุดนะคุณผู้ชมระหว่างนั้นเนี่ย เขาก็ไปเห็นไอ้เนี่ยหนังสือของกรมวิชาการเกษตรเนี่ยหล่นอยู่เขาก็เลยหยิบมาเปิดดูเนาะแล้วปรากฏว่ามันมีอยู่หน้าหนึ่งอ่ะคุณผู้ชมในหนังสือนั้นอ่ะ บอกถึงวิธีการเพาะปลูกบอนไซเขาเห็นภาพบอนไซแล้วรู้สึกชอบขึ้นมาทันทีนะคะหลังจากนั้นเนี่ยเขาก็เลยศึกษาการเพาะเลี้ยงบอนไซอย่างจริงจังลองผิดลองถูกอยู่นานนับ10 ปีก่อนใช้เวลาว่างหลังจากกรีดยางพารามาเพาะเลี้ยงบอนไซจนชำนาญอย่างเช่นทุกวันนี้ แต่ละต้นเนี่ยต้องใช้เวลานะคะในการไปหาต้น ที่จะนำมาทำต้นพันธุ์แล้วก็ยอดไม้ที่จะนำมาเสียบตามที่เราต้องการหรือว่าตามความชื่นชอบของตัวเราเองที่ผ่านมาการันตีความสำเร็จด้วยรางวัลบอนไซมาตรฐาน 3-4 รางวัลเลยทีเดียวส่วนเหตุผลที่เรียกว่าบอนไซเงินล้านนั้นมีที่มาที่ไปอย่างไรคุณสมนึกเนี่ยก็ตอบว่า มันเป็นอย่างนี้บอนไซแต่ละต้น ไม่สามารถที่จะประเมินราคาซื้อขายได้อยู่ที่ความพึงพอใจของผู้สนใจว่าจะประเมินราคาให้เท่าไหร่บางต้นมีราคาตั้งแต่หลักพันไปจนถึงหลักแสนกว่าบาทเลยก็มีนะในขณะที่บางต้นเนี่ยมีเพียงทรงเดียวแบบนี้เนี่ยเป็นแบบทรงเดียวเนี่ยหาดูได้ยากแล้วก็ไม่เหมือนของใครด้วยพร้อมบอกทิ้งท้ายนะคะว่าบอนไซที่มีอยู่ในขณะนี้มีมูลค่าสูงกว่าสวนยางพารา 20 ไร่ซะอีกดังนั้นใครสนใจเข้ามาเรียนรู้การเพาะเลี้ยงบอนไซติดต่อมาได้เลยคุณผู้ชมค่ะตามช่องทางที่ทีมงานของเราขึ้นที่บนหน้าจอนะคะนี่เป็นเบอร์โดยตรงของชมรมคนรักบอนไซดอนทูบอยู่ที่จังหวัดสุราษฎร์ธานีค่ะ ขอบคุณสำหรับการติดตามรับชมรายการเรื่องดีๆทั่วไทยนะคะคุณผู้ชมอย่าลืมเข้าไปกด subscribe กดกระดิ่งกดไลค์กดแชร์ในทุกช่องทางออนไลน์ของ TNN ช่อง 16 นะคะเพื่อให้ไม่พลาดการติดตามรับชมรายการสดและคลิปวิดีโออื่นๆที่น่าสนใจอีกมากมายเลยค่ะ